ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับแบบฝึกอ่านคล่องเขียนได้ลายมือสวย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะให้นักเรียนเปิดเป็นที่หน้า สองค่ะ อ่า เราเห็นไหมคะ แบบฝึกอ่านคล่องเขียนได้ลายมือสวยชุดที่หนึ่ง แบบฝึกที่สอง เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงแล้วคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด อ่า เรามาดูคำที่หนึ่งกันนะคะ อ่านตามคุณครูแล้วสะกดตามได้เลยค่ะ กรอะกะ ลออกรอ อีกรอบหนึ่งนะคะ กรอะกะ รออกรอ อ่านว่ากะรอก ให้นักเรียนเขียนเพิ่มไปอีกสองคำนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เรามาดูคำต่อมาค่ะ กรอะกะ เริ่มอ่านที่ปรโองอโปรง อีกรอบนึงนะคะ กรอะกะ ปรโองอโปรง กระโปรง ต่อไปค่ะ กรอะกะ ปอเอาเปาไม่จัตวาเป๋า กรอะกะ ปอเอาเปาไม่จัตวาเป๋า กระเป๋า คำต่อไปค่ะ เป็นคำควบกล้ำนะคะ กรออัวกลัว กรออัวกลัว ไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะ เพราะว่าเป็นรอลิงนะคะลูก ต่อไปค่ะ กอะดอกัด กอะดอกัด ค่ะ ต่อไปค่ะ กอะกะ ทออิทิ กอะกะ ทออิทิ กระทิ อีกรอบนึงนะคะ กรอะกะ ทออิทิ กะทิ ต่อไปค่ะ กอดอกอด กอดอกอด ต่อไปค่ะ กอะกะ ลออะละ มอะงอมัง กาละมัง อีกรอบนะคะ กอะกะ ลออะละ มอะงอมัง กาละมัง ต่อไปค่ะ เป็นคำควบกล้ำอีกแล้วนะคะ กวอากวาไม่เอกกว่า กวอากวาไม่เอกกว่า กว่า ต่อไปค่ะ กอนกรไม่เอกกร กอนกรไม่เอกกร ต่อไปค่ะ กอะนอกัน กอะนอกัน และคำสุดท้ายค่ะ กอะกะ กอะกะ เมื่อนักเรียนฝึกอ่านแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาคัดลายมือให้สวยงามนะคะ จำนวนสองคำนะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ อ่า เมื่อทำเสร็จแล้วส่งเป็นคลิปการอ่านมาให้คุณครูก็ได้ หรือถ่ายเป็นรูปภาพมาส่งมาทางไลน์ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ